สวัสดีครับพี่เป็ดครับ
สวัสดีครับ
อยากจะรู้ อยากจะรู้ห้านักมวยในดวงใจของพี่เป็ด ยุคอดีตชอบใครบ้าง
อ่าแล้ว
มีมีคิดไว้ในใจไหมพี่
มีก็จริงแล้วผมก็มีพี่มาศหนึ่ง
สามารถพยัคฆ์อรุณชอบอะไรในตัวพี่มาก
ครับ ก็เก่งทุกอย่างที่
ทุกอย่างเนาะ
หนึ่งต่อยมวยไทยก็ยอดมวยไทยสากลก็ได้แชมป์โลก
อืม
นักร้องก็ร้องเพลงดังดาราก็
ได้ทุกอย่าง
ดาราก็ดังนายแบบก็ดังทุกอย่าง
เออ เออ
ไม่มีใครทำได้แล้วผมว่า
แล้วก็พี่เป็ดก็เคยต่อยพี่มาศด้วย
ครับผม
อ่า โดนน็อกมานั้น
โดนน็อกใช่ครับ
คนที่สองครับพี่
คนที่สองผมมาโอเล่
โอเล่เกียรติเวนี่เพื่อนรุ่นเดียวกันไหมพี่
บัตเวท รุ่นน้องครับรุ่นน้องสองปีครับ
อ๋อ อ๋อทำไมชอบพี่โอเล่ครับ
ที่เขา ที่เขาเก่งนะเพราะว่าเป็นยอดมวยที่อัจฉริยะคนหนึ่ง เพราะเขาเก่งทุกอย่างอ่ะเพราะว่าในในสายตาผมนะ
อืม ครับ
ที่ผมชอบ
ฝีมือเร็ว
ฝีมือสายตาดีออกอาวุธเพราะว่าสวยงามด้วย
เออเออ อ่า
ครับผม
เคยเคยเล่นเชิงกันไหมพี่
ก็ช่วงเด็กๆอ่ะช่วงอยู่ในค่ายเล่นเชิงด้วยกัน
อ่า
แต่ถึงเวลาเขาต่อยเพราะเขาต่อยต่อยเก่งอ่ะเพราะเก่งผมยอมรับ
อืม อ่าอ่า อ่า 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 คนที่สามครับ มีไหม
คนที่สาม
มีมีคิดไว้ไหม
ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีคิดเอาให้บาสแล้วกันให้สมรัก
<laughs> โซพี่มารันเล็ก
พิมพ์มาเล็กสิดารัน
เออชอบชอบยังไงตัวพี่บาสครับ
บาสเขาเขาก็อัจฉริยะนะเพราะ
อืมอืม
การต่อยของเขาที่ผมดูนะเขาเก็บอาวุธสายตาหลักเหลี่ยมอะไรดีเริ่มพอเริ่มก็ต่อยสากลเริ่มเก่งปั๊บ
อืมอืม ครับ
มวยไทยมีหมัดเข้ามาช่วยเสริมเขาเก่งเก่งมาก
อืมอืม ครับ ก็ถือว่าเก่งทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากลสมัครเล่น
ครับ ครับผม
ก็ได้เหรียญทองโอลิมปิก
ครับผมใช่
เอ้ยเหมือนมีข่าวว่าพี่จะต่อยย้อนยุคกับพี่บาสอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหม
เออช่วงก่อนจะย้อนยุคแต่
ทำไมไม่ได้ต่อยกันพี่
ผมว่า ต่อยให้เขาทำไมต่อยให้โปรโมเตอร์รวยไม่ต่อยดีกว่าแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันกับบ้าน
อ่า เอาเหรอ
ไม่เอาดีกว่า
เออเออเออตอนนั้นเหมือนมีข่าวแบบแบบโอ้โปรโมทใหญ่โตเลยนะตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่มีมี เออตอนนั้นมาประกบกันทิ้งแล้วถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ต่อย
เออแต่ตอนหนุ่มๆมีมีเคยเคยจะประกบเจอกันไหมตอนที่
ไม่มีไม่มีช่วงนั้นบัสจะเข้ามาศึกวันทรงชัยบัสจะต่อยกับโอเล่ครั้งหนึ่งก็ได้ข่าวว่าโอเล่ถอนเห็นบัสบอก
อืมก็ไม่ได้ต่อยกัน
ก็ไม่ได้ต่อย ครับ
แล้วเหมือนพี่เป็ดจะรุ่นใหญ่กว่าพี่บาสไหม ตอนนั้น
ช่วงนั้นหน้าผมรุ่นใหญ่กว่าสักนิดแต่บัสก็มาทันบัสก็มาทันได้ต่อยพวก
ก็รุ่นน้องหลายปีอยู่นะ
พวกต่อยนำขบวนบัสรุ่นน้องผมตั้ง
สองสามปี
สี่ปี
อ๋อประมาณนั้น
ครับผม
อ๋อแต่ไม่ได้ต่อยกัน
ไม่ได้ต่อยกันครับ
ไม่ได้ต่อยกัน